สิบ อาชีพแปลกๆ แต่มีอยู่จริง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับอาชีพสุดแปลกนะคะ แต่ว่ามีอยู่จริง ว่าแต่จะแปลกแบบไหนและมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อันดับ สิบ แม่บ้านสุดเซ็กซี่ เมื่อพูดถึงคุณแม่บ้านรับจ้างนะคะ เพื่อนๆคงจะนึกถึงคุณป้าที่ค่อนข้างจะมีอายุหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีไม้กวาดเป็นอาวุธประจำตัว และมาพบเราตามเวลานัดหมาย ลืมไปได้เลยค่ะสำหรับภาพลักษณ์แบบนั้น เพราะนี่เป็นธุรกิจของบริษัท Fantasy Mind Service of Lubbock ในรัฐเท็กซัส ไม่เพียงจะมีแม่บ้านฝีมือไว้ให้บริการเท่านั้น แต่แม่บ้านที่มาเคลียร์บ้านให้คุณเนี่ยจะยังสวยเช้งกระเดะราวกับพริตตี้ แถมมาทำงานด้วยเสื้อผ้าที่นุ่งน้อยห่มน้อยนะคะ ตามกระแสยุคประหยัดกันอีกด้วยค่ะ ตู่หู ถึงตรงนี้หนุ่มๆหลายๆคนอาจจะมีจินตนาการที่เริ่มจะฝันหวานกันนะคะ แต่ว่า <laughs> อย่าได้หวังจะได้แตะต้องเนื้อตัวของแม่บ้านที่คิดค่าบริการชั่วโมงละ สามพัน บาทคนนี้เด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นคุณอาจต้องชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ
Wow.
อันดับ เก้า นักทดสอบกัญชา เมื่อฟังชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ไม่ใช่เป็นอาชีพที่ให้ดูดกัญชาไปวันๆนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นการเทสทาง medical นะคะ เป็นการใช้ในวงการแพทย์นั่นเองค่ะ คือเป็นพวกทดสอบกัญชาเพื่อใช้ในการแพทย์ ฉะนั้นหน้าที่ของพวกเขาจึงไม่ใช่การสูบกัญชาให้เมาเล่นค่ะ แต่เป็นการเทสว่ากัญชาแต่ละชนิดนั้นเหมาะสมกับอาการป่วยแบบไหน และนำไปเสนอเป็นผลงานวิจัยทางการแพทย์ต่างหากล่ะค่ะอันดับ แปด นักทดสอบเซ็กทอย ฟังดูเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยจะซับซ้อนอะไรอะนะคะ กล่าวคือแค่ทำออกมาให้เหมือนแล้วก็ใช้งานได้ก็เพียงพอละ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกว่าจะได้ของเล่นสุดเสียวออกมาแต่ละอัน พวกมันต้องผ่านการทดสอบการใช้งานโดย Sex Toy Tester ซะก่อนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าธุรกิจนี้มีตัวตนจริง แถมส่วนใหญ่มักจะเป็นสาวๆซะอีกด้วยที่สำคัญคืออาชีพนี้มีค่าตอบแทนที่หรูหราเอาการเลยทีเดียว เพราะธุรกิจของปลอมเหล่านี้แม้จะอยู่ใต้ดินเป็นหลัก แต่มันก็เติบโตรวดเร็วไม่ใช่เล่นเลยนะคะ ส่วนลักษณะของการทำงานเราก็คงไม่ต้องพูดถึงมันหรอกเนาะอันดับ เจ็ด นักทดสอบสไลเดอร์ เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อที่เครื่องเล่นธรรมดาธรรมดาที่ให้ความสนุกเราเพียงไม่กี่วินาทีจะต้องการผู้เชี่ยวชาญในการทดสอบด้วย แต่ที่บริษัท First Choice Holidays บริษัทชั้นนำของอังกฤษเคยมีประกาศรับสมัคร Water Slider Tester เพื่อตระเวนทดสอบเครื่องเล่นตามสวนน้ำในเครือทั่วโลก ที่ไม่เพียงจะเช็คว่าตอนถลายตัวลงมานั้นสนุกและสะดวกแค่ไหน แต่ยังทดสอบไปถึงคุณภาพของน้ำเป็นอย่างไร ปลอดภัยไหม คุณภาพของวัสดุที่นำมาทำสไลเดอร์อีกด้วย แถมอาชีพที่ดูง่ายๆเบาๆนี้ยังรับค่าตัวสูงถึงปีละ สองหมื่น ปอนด์ หรือราวๆ เก้าแสน บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
Wow!
อันดับ หก นักชิมอาหารสัตว์ แน่นอนว่าอาชีพนี้มีอยู่จริงค่ะ แถมเจ้าของอาชีพยังเป็นคนอีกต่างหาก และผู้ที่ได้รับการยอมรับเรื่องลิ้นที่สุดของวงการนี้ก็ไม่มีใครเกิน ไซมอน อลิสัน นักชิมอาหารสัตว์ชาวอังกฤษที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Senior Food Technologist ของบริษัท Marks and Spencer และหน้าที่หลักของเขาก็คือการชิมและประเมินคุณภาพอาหารสำหรับสัตว์ โดยพิสูจน์ตั้งแต่สารอาหารกลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และยังต้องแยกแยะด้วยว่าเมนูแบบนี้บรรดาสุนัขและแมวจะชอบหรือเปล่า แถมยังต้องแยกแยะด้วยว่าหน้าตาแบบนี้เจ้าสัตว์เลี้ยงจะรับได้หรือไม่ และไม่ต้องกังวลนะคะว่าเขาจะกินมันเข้าไป เพราะทุกคำที่ชิมเสร็จเขาจะคายทิ้งทันทีค่ะ อันดับ ห้า ธุรกิจโลงศพสุนัข อาจไม่แปลกเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นธุรกิจที่เริ่มเป็นที่รู้จักในบ้านเราแล้ว เพียงแต่ความแปลกของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ลักษณะงานที่มีไม่ต่างจากการออกแบบโลงศพทั่วไป แต่มันแปลกตรงที่โลงพวกนี้ออกแบบโดยไม่ถามความเห็นของสุนัขหรือเจ้าของสุนัขเลยสักนิด แต่ส่วนใหญ่กลับทำออกมาได้ตรงใจเจ้าของสุนัขอย่างมากเลยทีเดียว แถมอัตราการเติบโตของธุรกิจนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยทีเดียวค่ะ อันดับ สี่ นักทดสอบที่นอนหรู หลายคนคงใฝ่ฝันถึงอาชีพที่เอาแต่นอนอย่างเดียวก็ได้ตังค์ อย่าคิดว่าอาชีพแบบนี้ไม่มีจริงนะคะ เพราะ Luxury Bed Tester นั้นมีอยู่จริงในโลกค่ะ หน้าที่ของเขาก็คือทดสอบคุณภาพที่นอนหรูๆ ที่ใช้ตามโรงแรม ห้า ดาว รวมทั้งชุดที่นอนออกใหม่รุ่นต่างๆ ที่จะวางขายในตลาดด้วย นับว่าเป็นงานที่น่าสนใจและสบายมากๆเลยนะคะ อันดับ สาม บริษัทรับจ้างโกยอุจจาระสุนัข นอกจากจะมีบริษัททำความสะอาดสำหรับคนแล้ว บริษัทที่เปิดขึ้นมาเพื่อเก็บกวาดมูลสุนัขก็มีเช่นกันนะคะ และนั่นก็คืองานหลักของบริษัท The Dog Butler บริษัทรับจ้างโกยอุจจาระสุนัขที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองซีแอตเทิล สหรัฐอเมริกา ซึ่งเริ่มธุรกิจเพราะถูกเพื่อนบ้านวานให้โกยอุจจาระในสนามหญ้าหน้าบ้านไปทิ้ง จนเกิดเห็นช่องทางที่จะทำเงิน จึงเปิดรับจ้างขึ้น แค่เพียงลูกค้าโทรเข้ามา ก็จะมีพนักงานมืออาชีพถูกส่งออกไปจัดการให้ทันที ซึ่งโดยทั่วไปคิดราคาเหมาสัปดาห์ละ ห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อสุนัขหนึ่งตัว และเพิ่มอีก สอง ดอลลาร์ หรือราว หกสิบ บาทสำหรับสุนัขตัวต่อไป และอาจจะมีชาร์จเพิ่มอีกนิดหน่อยตามสภาพอากาศอีกด้วยค่ะ อันดับสอง นักทดสอบสเปิร์ม เรื่องการบริจาคสเปิร์มนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับคนไทยเรา แต่ถ้าจะบอกว่าสเปิร์มที่บริจาคไปแล้วเหล่านั้นเนี่ยต้องมีการทดสอบด้วยล่ะคะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องจริง เพราะนอกจากจะเป็นอาชีพที่ได้ค่าตอบแทนสูงพอตัวแล้ว งานของพวกเขายังมีแค่นั่งอยู่กับหลอดอสุจิราว สี่ร้อย อันที่ถูกส่งเข้ามาให้ตรวจสอบว่ามันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ค่ะ อันดับหนึ่ง ทดลองมีเซ็กกับโสเภณี นอกจากจะไม่ต้องเสียค่าบริการแล้วนะคะสำหรับนายคนนี้ที่ชื่อว่าไจมี่ ลัสคอเน่ ยังทำอาชีพที่หนุ่มๆทั้งหลายต้องอิจฉากันอีกด้วยนะคะ เพราะเขาคือผู้ที่ทดสอบการมีเพศสัมพันธ์กับโสเภณี โดยเขาจะมีหน้าที่คอมเมนต์ว่าเธอแต่ละคนมีดีอย่างไร หรือมีข้อควรแก้ไขประการใดบ้าง นอกจากนี้ยังมีการสัมภาษณ์การทดสอบสภาพร่างกายแถมยังต้องถ่ายภาพเก็บไว้เพื่อทำเป็นประวัติด้วย แหม อะไรจะขนาดนั้นพ่อคุณ ก็เป็นเรื่อง สิบแปด บวกสักนิดนะคะ แต่เป็นเรื่องแปลกและขำๆ และเป็นสารคดีเกี่ยวกับอาชีพที่พัวพันกับเซ็กตลอดเวลา โดยเรื่องก็มีอยู่ว่าอีตาไจมี่ ลัสคอเน่เนี่ย เดิมทีมีอาชีพเป็นดีเจในผับค่ะ และเป็นนายแบบสมัครเล่นด้วย วันดีคืนดีก็ไปเจอกับมาดามฟิโอเลล่าเลือกสาวๆได้สูงสุด เจ็ดถึงแปด คน ก็ทำเอาเจ้าหนุ่มฟ้าเหลืองเข่าอ่อนได้เลยทีเดียว นอกจากเหนื่อยแล้วเนี่ยยังจะดูเหมือนจะล้าเสียด้วย เพราะเขาบอกว่าเดือนหนึ่งๆจะขอทำการคัดเลือกแค่วันเดียวเท่านั้น แต่นั่นหมายถึงว่าวันละ เจ็ดถึงแปด คนตามที่กล่าวไปแล้วค่ะ
Oh no!
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นอาชีพแปลกๆที่น่าสนใจทั้ง สิบ อาชีพเลยทีเดียวนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากยักษ์ไหล ดอทคอม ค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ